เรียนทุกท่านนะครับ
ขบวนในครั้งนี้นะครับจะเป็นหน่วยงาน
พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ สั่งการมายังผู้บัญชาการทหารสูงสุดทางกองทัพไทยนะครับ ให้มาร่วมกับจังหวัดชุมพรในการช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมพรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวชุมพรที่ปลูกทุเรียนนะครับ ซึ่งทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็ได้ประสานกับทางกระทรวงมหาดไทยและน้ำ33 คันนะครับ ไม่รวมรถน้ำในพื้นที่นะครับ ซึ่งในรถน้ำ33 คันนะครับ เมื่อเช้าเราได้มีการประชุมเบื้องต้นในการวางแผนที่จะแจกจ่ายไปตามอำเภอต่างๆ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวชุมพรที่ประสบปัญหาภัยแล้งรถน้ำต่างๆวันนี้ก็จะไปช่วยกันแจกจ่ายน้ำให้กับผู้ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ ตามบัญชาของพระท่านนายกรัฐมนตรี เป็นการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน เรื่องภัยแล้ง เป็นการเฉพาะหน้าโดยเร่งด่วนโดยเร็วที่เป็นการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน เรื่องภัยแล้ง เป็นการเฉพาะหน้าโดยเร่งด่วนโดยเร็วที่สุดครับ